ท่านกำลังรับฟังสถานีเปลี่ยนระบอบสู่ทางออกประเทศไทยเพื่อสันติสุขของปวงชนชาวไทย
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมยังติดภารกิจส่วนตัวนะครับ ไม่สะดวกที่จะจัดรายการสดตามปกติ แต่ว่าได้อัดคลิปนี้ไว้นะครับเพื่อ ให้พี่น้องได้ มีข้อคิดนะครับไปพิจารณาเรื่องการบ้านการเมืองวันนี้ เมื่อคืนนี้ผมพูดเรื่องการ ตั้งคำถามว่าเราเป็นเจ้าของประเทศไทยเนี่ยแผ่นดินไทยเป็นของเราเนี่ย แล้วจริงๆเนี่ยเราได้เป็นเจ้าของไหมนะครับ แล้ว <laughs> ความอยู่ดีมีสุขของพวกเราบนแผ่นดินเกิดของเรานี่เป็นยังไงแล้วอนาคตเนี่ยความเสี่ยงมันคืออะไรบ้าง พอพูดถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยวันนี้ช่วงที่อยู่ที่ริมทะเลก็ได้นั่งคิดนะว่า การทำลายชาติเนี่ย จริงๆการทำให้เกิดการสูญเสียแผ่นดินนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับ แต่เมื่อไปคิดนะ ใน เรียกว่าหลายๆมิติเนี่ย ปรากฏว่าโอ้โหบ้านเราเมืองเรานี่มันทำลายถึงรากถึงแก่นจริงๆนะ พวกนี้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนะ คนที่ว่าเนี่ย เป็นใครบ้างพี่น้องไปคิดกันเอาเองนะ แต่ผมจะลองนะเอาข้อที่มันเป็น สาระหลักๆเลยนะให้พี่น้องได้พิจารณานะครับ ว่าคนที่มันทำลายชาติเนี่ย นะ ทำลายอะไรไปบ้างนะหรือนะจะทำลายอะไรเพิ่ม ต่อจากนี้ไปอีกนะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นสไลด์โชว์สั้นๆนะ เขาจะทำลายสิ่งต่อไปนี้พี่น้อง สิ่งที่สำคัญที่สุดนี่คือเรื่องรัฐธรรมนูญนะ การทำลายรัฐธรรมนูญการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเนี่ยโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆมันเป็นข้อตกลงระหว่างประชาชนเจ้าของประเทศ กับคนที่จะมาถืออำนาจรัฐนะมาใช้อำนาจของประชาชน นะ ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญก็จะเขียนไว้เพื่อปกป้องประชาชน แต่ถ้ามีการทำลายรัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเขาร่างกันขึ้นมาแม้จะไม่สมบูรณ์นะแล้วเขาเขียนอันใหม่ขึ้นมาแล้วก็มายัดใส่หัวประชาชนนี่คือการทำลายที่เลวร้ายที่สุดเลยคือทำลายอำนาจประชาชนเลยนะ บ้านเราเนี่ย นะเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะซึ่งมันน่าอนาถใจมากนะประเทศมันเกือบ200ประเทศเรานี่อยู่อันดับท็อป3มั้งนะ คือ รัฐประหารมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย นะ ก็ทุกครั้งก็หลายครั้งก็มีการฉีกรัฐธรรมนูญนะ นี่มันเกิดขึ้นนะ ผ่านการรัฐประหารโดยลายเซ็นของ นะผู้ที่มียศมีศักดิ์ในบ้านในเมืองที่คนยำเกรงคือสถาบันกษัตริย์ ครั้งไหนที่สถาบันกษัตริย์ไม่อนุมัติก็ไม่ผ่านนะมันก็คือไม่สำเร็จก็เป็นกบฏโดนยิงตายไปก็มีนะ การทำลายรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนเมืองไหนนะ ถ้าเป็นบ้านเมืองเจริญแล้วนี่เขาไม่ใช้วิธีการทำลายแบบใช้กำลังของคนกลุ่มหนึ่งแบบคณาธิปไตย ถ้าจะทำลายทิ้งก็คือโดยประชามตินะครับเพราะมันเป็นเรื่องของประชาชนทั้งประเทศ นะ อันที่สองเนี่ยการทำลายการเลือกตั้งที่ต้องพูดเนี่ยเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยบางคนบอกว่าบ้าการเลือกตั้งหรือเปล่า เราอย่าลืมนะครับถ้าเขายัดใส่หัวว่าการเลือกตั้งเนี่ยนะมันเป็นแค่10 วินาทีประชาธิปไตย10 วินาทีจากนั้นก็บลาบลานะนักการเมืองเข้าไปแล้วก็ไปทำลายชาติอย่างนั้นอย่างนี้ นะ ความเป็นจริงก็คือว่าถ้าเราจะตัดสินว่าใครจะไปใช้อำนาจของเราเนี่ย เช่นเลือกสสเข้าไปอยู่ในรัฐสภา เสร็จแล้วก็ไปเลือกฝ่ายบริหารแล้วก็ไปคุมฝ่ายตุลาการเนี่ย อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการเป็นอำนาจของประชาชน มอบให้คนไปใช้เนี่ยคนที่จะใช้มันต้องผ่านการเลือกตั้งนะ แล้วถ้าการเลือกตั้งนะมันเกิดขึ้นโดยเสรีนะเกิดขึ้นโดยที่ สม่ำเสมอไม่มีใครมาแทรกแซงเนี่ยประชาชนก็จะเรียนรู้จากการเลือกตั้งใช่ไหมล่ะ เขาทำลายการเลือกตั้งไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งนะ บอยคอตไม่ลงการเลือกตั้งในภาวะที่ต้องการให้รัฐเนี่ยมันเกิดสุญญากาศจะได้ยึดอำนาจตามข้อหนึ่งแล้วทำลายรัฐธรรมนูญเนี่ย การทำลายการเลือกตั้งนะ จึงเป็นเรื่องที่นะอันตรายอย่างยิ่งนะ ไอ้พวกเราที่ต่อสู้นะ ในจังหวะที่เห็นว่าการเลือกตั้งเป็นการต่ออำนาจของเผด็จการกลัวจะแพ้อะไรเงี้ยก็มีเหตุมีผลนะแต่ในความเป็นจริงคือ การทำลายการเลือกตั้งคือการทำลายหลักการประชาธิปไตยที่ร้ายแรงที่สุดนะ ร้ายแรงที่สุด เมืองใดถ้าไม่มีการเลือกตั้งนี่มันมีแต่ความวุ่นวายครับ เขาเอาไว้เพื่อให้ประชาชนได้สำแดงฤทธิเดชของตัวเองเพียงแต่จะทำยังไงให้การเลือกตั้งนั้นมันซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาทำให้ประชาชนศรัทธา การทำลายการเลือกตั้งนั้นผู้ที่ได้ประโยชน์คือผู้ที่ถืออำนาจ ปืน อำนาจกฎหมายหรือมีอำนาจรัฐอยู่ในมือนะ พวกเราไปตระหนักไปคิดต่อให้ดีนะ เขาทำลายอะไรทำลายความศรัทธาต่อรัฐสภา ถ้ารัฐบาลนะฝั่งที่ตรงข้ามฝั่งที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ในอำนาจแล้วเขาต้องการทำลายเนี่ยเขาต้องทำให้สภามันน่าเบื่อ เมื่อใดก็ตามที่ประชาชนเห็นว่าสสที่ไปอยู่ในสภานะ ทำตัวไม่เหมาะสมน่าเบื่อไม่น่าเชื่อถือไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนประชาชนก็เลิกฟัง ยิ่งประชาชนเลิกฟังเลิกสนใจการเมืองผู้ที่ได้ประโยชน์คือผู้ที่จะแอบเข้ามาแล้วก็ใช้อำนาจของประชาชน นะครับ รัฐสภาคือแหล่งรวมอำนาจของประชาชนเป็นเสียงของประชาชนเป็นที่ที่จะพูดเรื่องปัญหาของบ้านของเมืองสื่อสารกับประชาชนถ้าประชาชนเบื่อ นะคนที่ได้ประโยชน์คือคนที่ต้องการประโยชน์ โดยที่ประชาชนนะเป็นฝ่ายเสียนะ พวกนี้ต้องการประโยชน์ต้องการอำนาจ นะ โดยที่ไม่ให้ประชาชนเข้ามารับรู้ อันตรายนะครับการสร้าง นะว่ารัฐสภาเนี่ยมันไม่มีความหมายไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยแน่นอนนะถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ต้องทำให้มันดีขึ้นนะ ต่อไปก็ไม่เลือกอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราไม่ศรัทธาต่อรัฐสภาไม่ให้ราคาไม่สนใจไม่สนการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญฉีกแล้วฉีกอีกฉีกแล้วฉีกอีกเคยชินไม่เป็นไรนะ ยุ่งนะฮะบ้านเมืองเนี่ยถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้นี่ นะมีรังแต่จะสร้างความเดือดร้อนชิบหายกันในอนาคตทั้งนั้นนะ การทำลายความรักและสามัคคีของประชาชนแน่นอนครับแบ่งแยกและปกครอง ยิ่งประชาชนทะเลาะกันนะรักคนนู้นชอบคนนี้แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายที่สุดแล้วก็จะไม่สามารถจะมองเห็นปัญหาอย่างแท้จริง แล้วก็จะไปทะเลาะกันเองนะ เป็นประเด็นเป็นข่าวเป็นสาระให้ทำไปนะแต่ว่าคนที่เป็น ตาอยู่นะรออยู่หยิบชิ้นปลามันระวังให้ดีนะรู้ให้เท่าทัน นะครับ แล้วต่อไปนะ ทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย พี่น้องครับบ้านเมืองเนี่ยมันต้องปกครองกันด้วยกฎหมายใช่ไหมล่ะครับ นะกฎหมาย พวกนี้นะ มันจะใช้เส้นใช้สายนะ แล้วก็เอากฎหมายไปเป็นประโยชน์กับตัวเองสร้างกฎหมายขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของตัวเอง ถ้าประชาชนไม่ศรัทธากฎหมาย ไม่เชื่อกฎหมายอันนี้ก็เกิดการจลาจลนะ ถ้าประชาชน เห็นว่ากฎหมายนั้นนะ เอาให้คนรวยเอาเปรียบคนจน ตัวเองไม่มีความสุขบ้านเมืองมันก็ไม่มีความสุขครับ นะ จริงๆเนี่ยประเทศมันต้องปกครองกันด้วยกฎหมายการทำลายกฎหมายนี่ก็เหมือนกับการทำลายขื่อแปของบ้านของเมืองนะเช่นเดียวกับการทำลายการเลือกตั้ง นะทำลายกลไกรัฐสภาทำลายรัฐธรรมนูญ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยความรักและก็สามัคคีของประชาชนนั้นก็กระทบไปด้วยถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่มีนะ ภราดรภาพนะที่เราแสวงหากันนะเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพ กฎหมายนี่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์ ตัดสินและปกครองกันด้วยกฎหมายไม่งั้นบ้านเมืองเนี่ยแย่นะครับ นะ เมื่อคนเนี่ยนะไม่เห็นว่ากฎหมายจะทำอะไรให้เขาได้โดยเฉพาะนะกระบวนการยุติธรรมที่มาใช้กฎหมายเนี่ย ถูกยึดไปเป็นของกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง บ้านเมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอนที่เขาว่ากันนะก็เพราะว่าคนเนี่ยในเมื่อมันไม่มีอะไรมาเป็นตัวตัดสินไม่มีอะไรที่เชื่อถือได้เนี่ยที่สุดแล้วมันลงไม้ลงมือใส่กันทั้งนั้นนะครับ ยิ่งมือใครยาวสาวได้สาวเอาพรรคพวกของตัวเองก็นะตีความกฎหมายอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดนะ ก็ ที่สุดแล้วคนมันก็จะ ทนกันไม่ได้อยู่กันไม่ได้แล้วมันไม่มีความสันติสุข นะครับ ดูนะครับว่าบ้านเรามีการทำลายสิ่งเหล่านี้ไหมนะ <laughs> ดูให้ดีนะครับ ทำลายเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน พี่น้องครับในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะ เสรีภาพเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดเมื่อประชาชนเป็นเจ้าของประเทศเนี่ย จะมีใครหน้าไหนที่เอาอำนาจของประชาชนไปใช้กินภาษีอากร นะ เป็นเงินเดือนของตัวเองเนี่ย เสร็จแล้วมาทำตัวเหนือประชาชนเนี่ยมันผิดอะ การออกกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายนะ การใช้อำนาจรัฐ ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของนะเป็นผู้ที่รับอำนาจไปจากประชาชนนะ และถ้ามาทำตัวเหนือประชาชน นะครับทำลายเสรีภาพปิดปากนะใช้กฎหมายอ้างว่าต้องเคารพกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้แต่พวกเขาอยู่เหนือกฎหมายเนี่ยนะ แล้วมาทำลายเสรีภาพประชาชนเสรีภาพเนี่ยมันทำให้คนหลายฝ่ายได้พูดได้แสดงออก นะครับได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ถกเถียงกันแล้วมันทำให้สาระต่างๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะแล้วถึงเวลาต้องตัดสินใจเลือกตั้งมันจะเป็นไปได้ นะครับและแน่นอนที่สุดครับ ชาติเนี่ยนะถ้ามันมีเสรีภาพในวงวิชาการในวงสื่อวงประชาชนเนี่ย มันเกิดการเรียนรู้เกิดการตรวจสอบ นะแต่ไอ้คนที่เป็นเผด็จการมันจะทำลายสิ่งนี้นะ แล้วถ้าเกิดหนักเข้าหนักเข้านี่มันถึงขนาดทำลายสิทธิมนุษยชนเลยนะ ความสันติสุขความสงบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะเสรีภาพในการนับถือศาสนาในการ รับข้อความในการสื่อสาร โดนทำลายหมดแล้วถ้าทำลายสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งอื่นอย่าได้หวังว่ามันจะดีนะทั้งหมดเนี่ยมันไปด้วยกันหมดนะมันไปด้วยกัน เวลามันเกิดสิ่งหนึ่งแล้วมันจะมีสิ่งอื่นตามมานะครับพิจารณากันต่อให้ดีนะครับ การทำลายโอกาสและความหวังของประชาชน ถ้าให้ประชาชนมีความหวัง มีโอกาสเยอะนะ พวกนี้ก็จะกลัวว่าประชาชนจะฉลาดรู้เท่าทัน นะเพราะฉะนั้นก็ทำลาย อย่าให้มันมีความหวังให้มันอยู่กันไปโง่จนเจ็บกันไปเนี่ย นี่การทำลายอย่างนี้นี่คือทำลายศักยภาพในการที่ประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองนะ เมื่อไม่มีความหวังก็ใช้ชีวิตนะไปวันๆเมื่อมันชีวิตมันไม่รู้จะไปทำยังไงแล้วก็นะฟังละคร นะครับมัวเมามอมเมาอะไรกันไปเสร็จแล้วเมื่อมอมเมาเมื่อยิ่งด้อยคุณภาพเนี่ย รัฐก็จะยัดอะไรเข้ามาให้ อันตรายมาก และที่เลวร้ายอย่างหนักเลยนะ ทำลายชาติทำลายอนาคตเนี่ยชาติ จริงๆคนในยุคปัจจุบันเนี่ยนะมันก็ทำลายได้นะเพราะเป็นผลมาจากอดีต แต่ในอนาคตเนี่ยถ้าทำลายเยาวชนเนี่ยนะ แย่เลยนะครับ จะดูประเทศไหนจะพัฒนาจะดีไม่ดีอย่างไรดูที่การศึกษา ถ้าเรารักลูกรักหลานรักอนาคตรักบ้านรักเมืองเนี่ยนะ เราจะต้องคิดถึงเรื่องของการเพิ่มศักยภาพ ของเด็กและเยาวชน ต้องให้เขามีส่วนร่วมมารับรู้เรื่องปัญหาบ้านเมืองได้แสดงออกเขาแสดงออกถูกผิดเราจะต้องถือว่าต้องให้เขาแสดง ไม่ใช่ไปกดไปบีบไปทับกลัวว่าเด็กจะฉลาดเกินหรือว่าถ้าเด็กวิพากษ์วิจารณ์ก็นะทนไม่ได้จับเขายัดคุก คนที่มันรักบ้านรักเมืองมันไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะพี่น้อง สถาบันใดๆก็ตามที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินเนี่ยนะ ต้องรักประชาชนและถ้ารักประชาชนจะไม่ทำลายสิ่งเหล่านี้ถ้ารักลูกหลานรักบ้านรักเมืองจะไม่ทำลายสิ่งเหล่านี้ แน่นอนครับ ที่ผมพูดไปเมื่อวาน การทำลายความเป็นเจ้าของแผ่นดินของปวงชน เมื่อวานผมพูดในมิติที่มันลึกนะครับเรื่องแผ่นดินที่เราจะเสียไปนั่นก็หนึ่งนะ เมื่อถ้าแผ่นดินไม่มีนะ มันก็แย่แล้วครับถ้าไม่มีที่ดิน ไม่มีบ้านไม่มีที่ดินเราจะบอกว่าเป็นเจ้าของประเทศไม่ได้ แต่ที่สำคัญเนี่ยการทำลายโอกาสที่จะได้อยู่ดีกินดี โอกาสที่จะมีสิทธิ์มีเสียงแสดงสิทธิ์แสดงเสียงทางการเมืองพูดอะไรโหวตไปแล้วมันเป็นไปตามเจตนารมณ์ โอกาสในการที่เข้าไป ควบคุมดูแลกำกับการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน นะโดยตัวแทนที่ผ่านการ เลือกตั้งเข้าไปไม่ใช่พวกแต่งตั้ง นะครับหรือการเข้าไปมีส่วนร่วมต่อต้านวิจารณ์ นะครับหรือว่า นะ ชุมนุมประท้วงเรียกร้องต่างๆสิ่งที่ว่ามาทั้งหมดนี่พี่น้องครับ นะคนที่เขาทำลายชาติเนี่ยนะ เขาต้องการให้ประชาชนเนี่ยเป็นทาสเป็นไพร่เขาเนี่ย เขาก็จะต้องนะแน่ใจว่าเขาทำสิ่งเหล่านี้คือทำลาย แล้วพวกนี้จะอ้างว่าเป็นคนดีรักชาติรักประชาชนนะ มันจะอ้างอย่างไรก็แล้วแต่นะพี่น้องดูให้ดีนะ ถ้ามันทำถึงขนาดนี้เนี่ย มันคือการทำลายชนิดที่เราทำลายชาติจริงๆ ไอ้พวกเราที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วมันหาว่าเป็นพวกชังชาตินี่นะพี่น้องดูให้ดีนะ ไอ้พวกนั้นทำอะไรครับ บอกว่าเรายุแยงนะทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งอะไรความเป็นจริงคือเราให้บอกให้เห็นความจริง สิ่งเขาทำคืออะไร ก็ปิดกั้นนี่ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมนะก่อนเข้ารายการนี่ก็เห็น มีรายงานข่าวมานะบอกว่าเนี่ย พยายามจะส่งข้อความอะไรต่างๆแล้วมันไม่ไปจะแชร์คลิปไม่ได้เลยมันไม่มีปุ่มแชร์ให้ฮะ นี่เกิดขึ้นกับ YouTube นะ เอาละนะยังไงก็แล้วแต่มันคือการต่อสู้นะไอ้คนที่มันทำลายบ้านทำลายเมืองนะตามที่ผมพูดมาเนี่ยพวกนี้คือตัวชั่วตัวร้าย นะครับการเอาทรัพยากรทำ เงินภาษีอากรไปใช้นะสุรุ่ยสุร่ายการคอร์รัปชันเนี่ย ก็คือการปิดโอกาสนะในข้อที่เราเห็นเนี่ย นะ โอกาสและความหวังของประชาชนถูกทำลายไปนะ ให้โง่ให้จนให้เจ็บนะให้เจียมตัวนะ ไม่ต้องตั้งคำถามยอมรับสภาพ แล้วก็จะสร้างกลไกต่างๆเพื่อให้สิ่งเหล่านี้นะมันถูกทำลายยิ่งมันอ่อนแอพวกเขายิ่งอยู่ได้ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของระบอบประชาธิปไตยนะ อาจจะไม่ใช่หลักทั้งหมดแต่ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ถ้าหายไป หลักการมันจะไปไม่ได้เลยมันจะทำลายซึ่งกันและกัน นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่น้องเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์กันต่อไปนะ ผมได้เรียนพี่น้องแล้วว่าช่วงนะเนื่องจากว่า การต่อสู้เนี่ยนะผมเชื่อว่าถึงวันที่31 ธันวาคมปีนี้ ยอด subscribers ของช่องดร.เพียงดินจะไม่ถึง 500,000 นะเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าผมก็ต้องถือสัจจะก็จะไม่จัดรายการแบบนี้อีกนะครับ ก็นะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็นะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่กันแล้วกันนะฝากนะช่วยกันพิจารณาเห็นว่าดีก็นะแชร์กันไปนะครับหรือจะหาคนมากด subscribe นะเผื่อมันจะมี miracle ก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องที่จะสู้นะครับดำเนินนะเดินเกมกันต่อไปนะครับแต่ถ้าเราไม่สู้นะผู้ที่มันทำลายเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์ นะครับชาติจะเป็นอย่างไรไม่รู้ไอ้พวกนี้มันตายไปก่อนนะแต่ลูกหลานวันข้างหน้าเนี่ยจะรับเคราะห์รับกรรมนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ